สำหรับลูกค้าที่ว่าบอกว่าไม่มีแรงนะคะ เดี๋ยวให้เด็กทำให้ดูลองเลย ฝาลานสตาร์ทรุ่น Easy ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เก่าหรือสตาร์ทมือ ดึงหนักๆยากๆนะคะ ถ้าใครเครื่องยนต์เล็ก ดึงง่ายๆ สตาร์ทง่ายๆ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เราทำมาขายสำหรับลูกค้าที่เขาตามหา เครื่องยนต์ใหญ่ ดึงหนัก ดึงไม่ได้ต้องการเปลี่ยนนะคะ คิดเองได้ค่ะ ถ้ามันแพงไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อนะคะสำหรับคนที่เขาตามหาเท่านั้น มันง่ายสำหรับเครื่องยนต์ใหญ่ๆ ถ้าลูกค้าบอกว่าผมใช้เครื่อง5แรง6แรง9แรง ดึงสตาร์ทเองง่ายๆ ก็ไม่ต้องซื้อนะคะ แพงไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อนี่ค่ะ แรงเด็กนะคะ ลองทำให้ดู ตามหาลูกค้าที่เขาต้องการของจริงๆนะคะ ถ้าตัวเองคิดว่าเครื่องยนต์ตัวเองไม่สมควรจะเปลี่ยนใช้งานง่ายราคาไม่แพง 2,500 เครื่อง 3,000 เครื่อง 8,000 ยังสตาร์ทง่ายก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ตามหาลูกค้าเฉพาะคนที่เขาต้องการของจริงๆนะคะ ฝาลานรุ่นใหม่ที่มันช่วยให้ดึงสตาร์ทง่ายกว่าเดิม มันง่ายกว่าเดิมตรงที่ว่าถ้าเครื่องยนต์ดีเซลเบนซิน 13 แรง 15 แรง คุณลองไปดึงสตาร์ทนะคะ มันดึงเองอ่ะไม่ได้มันหนัก เขาก็ต้องการจะเปลี่ยนถ้าใครว่าโอ้ขายแพงแล้ว ไม่คุ้มก็ไม่ต้องซื้อ ที่เราเอามาขายปุ๊บก็สั่งรอบสองกับโรงงานไปแล้วนะคะ